ได้ต้มเปื่อยมาฝากด้วย
ต้มเปื่อยแนวมาฝากเด้พี่น้อง โอ้ยบรรยากาศยามเช้าเนาะ เย็นเด้สบายเว้ย
ไปไปหาคุณจิจีเนาะ
มีจุจีให้ขุดบ่เด้ หน้าตะขอบตะแคบ เพิ่นเพิ่นโทรหาเพิ่นเมื่อเช้านี่ว่าเพิ่นบ่สบายสองมื้อแล้วพี่น้องอีแม่ก็ได้
อากาศมันเปลี่ยน
อะ จักแม่จักลูกแล้วบ่สบายพี่น้อง
ร้อนหนาวหนาว เท่าน่ะ เริ่มจะมาไออีกแหละ
หนูนั่นน่ะเป็นตั้งแต่ช่วงอันหนาวๆยังบ่ได้เซาบัดนี้เอ้ย ตั้งแต่เอาขึ้นขึ้นเหนืออันตั้งแต่เปิดพัดลม
รู้สึกว่าต้องหา หาใครปอดอะไรเอ้ย
ตั้งแต่เปิดพัดลมพู้นน่ะ
ฮิว
คล้ายปอดบ่
ต้องไปหาไข้ปอดที่ไพ่ระบาด พอน้ำเส้นจะอยู่ไกลเนาะ
หาโอ้ยมันหาง่ายใครอยู่พี่น้องเอ้ยหาไข่ปอดไข่แปดก็ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้โลด ผู้หนึ่งจักอยู่ไสอยู่ย่าเนาะ อันนี้คือน้องเขาเด้ทางเทิง น้องตัวนี้น้องเถียงทางนี้ เถียงหลังทางขวามือนี่ ตัวนี้ก็แม่
เบิ่งได้อพี่น้องมาลุ้นเด้อ
มาลุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าหนูจะรอดไหม
แล่นลงไปโลด บ่ต้องเบรก อ้างานนี้รอดอยู่นะ รอดไหมคะ
รอดไหมคะ
ลุ้น รอดไหม
ว่า วันนี้หนูไม่น้ำเมาค่ะหนูมาเต็มที่
ตื่นมาแล้วก็มาโลดพี่น้องเอ้ย ยังรดสวนบ่แล้วอยู่
คือยังก็
แดงจ้ะ มาแล้วก็ต้อนรับกูจากแต่ไกลเลยนะเนาะมึงนี่ อันนี้คือสวนว่ามักสะลอยนะเบิด โอ้ยนะ
โอ้ย โอ้ย
ดีใจเด้
ดีใจ แดง สีแดงก่อนเหรอ
แดง อันนี้อีกกี้
แดง
บ่เห็นหยังดอก ฮอดแล้วยังคือมานอนตากน้ำหมอกแต่เช้าแท้นี่ก็ได้ อืมเออมาดมเออมาดมลูกหลานคำแพง อืมเป็นตาตีเด้ <coughs>
นั่งอยู่ไกลไปเนาะ
เป็นอะไรนี่
ห้อยไอ้เหรอ
งานดอกบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนสองสามมื้อ
ห้อย บ่เว้าแล้ว ได้ยังก่อน
ต้มเปื่อย
ฮะ
ต้มเปื่อย
ยังก่อน
ต้มซี้น
แรง อุ้ย
บ่ได้
เป็นอะไรกันได้ขาย จะมือแล้วก็
มาสามมื้อเดี๋ยวดิ
อืม มันก็เลยเริ่มมานอนกันตารางซะ
จักหันได้ว่ากันกะขายคือกัน
ฮะ
เออ
เฮ้ยพิดปากกันซะหน่อย
ว่ากันกะขายได้ฮะ
อีนี่ก็ขาย เมียนี่ก็ขายอ่ะ
นะ เพราะฉะนั้นบ่ได้ขายลงไปรดสวน
หลานนั้นบ่ได้บ่ได้เป็นหยังดอกมัน ต้องไม่ลูกแล้วมาแล้วไข่แตก
อืมไปงานไปงานงานดองลาย
งานดองไปเรื่อยๆมันหิวนอนกับปานนั้นเนาะ
อืมพักผ่อนบ่เพียงพอ
มันหักไข่วานนี่เบิดมือบักนั่นนั่นหักเมื่อคืนนี่มันบ่ได้ไข่ดิ
แล้วกินยมกินยาอยู่บ่
กิน
<coughs>
นี่สิพากันไปหาหน่อไม้บ่ ไปหาหน่อไม้ก็ได้แต่ว่าคันตาย
เสียมามีจักดวง
เสียม กูไปแต่เก่ากูก็เอาเสียมดวงเดียว
อ้ายไม่ใช่เลย บ่อ้ายไม่ใช่เลย
ไปจังหันก็จะไปโรงเรียนเลย
ฮะ พอบ้านไปจังหาร
เออมื้อนี้วันจันทร์ <laughs> จังหันก็มื้อเดียวดอก
งานแต่มื้อวันจันทร์
เออจังหันแล้วเราก็ไปโรงเรียนเลย
นะคะ
อืม
เป็นตาตีคือหยังนี่
เป็นได้ได้มาแถวเจ้านี่
โอ้ย
ดื้อก็ดื้อ
ดื้อก็ดื้อคาดตะเกือบเขา
มันบ่ค่าบ่เว้าแหละนะ
อืมผู้เกือบว่าก็ไปอยู่ขางสวนมื้อเช้า สุดยอดเลย
อีดีดี
พอแพงก็ยังจะมาซื้อยังไงเลย
กุชชี่
ดี
ก็ไปซื้อใหม่กุชซี่อีกได้ผูก็ซื้อนมมันมันกินโดน
อืม
อีกุชชี่
อืม
อืม
ก็ใส่ใหม่อันนี้ก็เบิ่งเด้น่ะเป็นตาช่างก็ยัง
เป็นตาตีคือหยังนี่ปุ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 เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ บักแดง
มานี่เร็วเร็วมามานี่เร็ว เร็วเร็ว
อยากเล่นน้ำหักห้าวโอ้ย แดง
นั่นแหละ
มานี่
ใครก็สิไปโรงเรียน ก็มีข้าวแบบว่าเฮากินข้าวปกติ
เดี๋ยวจะตีเนี่ย
อืมเด็กน้ำ
สูบน้ำให้ง่วยพี่น้อง
น้ำนัว สองสาม
อันนี้ก็คือเที่ยงนาสะเอื่อยเด้อพี่น้องดอนเที่ยงนาเพิ่น
รีวิว
อืมประมาณนี้เลย
รีวิว นี่แหละเที่ยงกะ สำเฮือนพี่น้องเอ้ย อยู่ตลอดแรงตลอดฝน
เยี่ยงกับเพื่อนเฮ้ยเก็บมะถั่วมาตำไปเลย
ลองไปเอาเองเลยเผื่อมันสิแล้วบ่ได้ง่ายนะคะมันหดผู้เดียว
โอ้สวย
ติดสองร้อยไปหมักสลอยอีกเด้เด้หมักสลอยขึ้นไปพากันกินก่อนนะมันตกไว้ในหม้อนะ
โอ้ได้ยินเสียงนกกระโดกพี่น้อง
นั่นนี่ให้มันอีกแม่ค่ะ
งัวนะปล่อยคราวนี้คือข้าวพี่น้อง ลองรีวิวสวนก่อน
นะแม่
งัวน่ะปล่อยน้องนี่งัวก็เสียพี่น้องอยู่บ้านนั้น บ้านน้องแต้ <laughs> อันนี้ก็โอ้ยน้องพักเขาก็ย่างอยู่ได้ ไผตู้ก็ย่าง สู้อันตะวันน้องตัวนี้นั้น บ่ได้ขุดแล้วพี่น้อง โอ้ยคิดฮอดเด้กลับมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องซ้ำเที่ยวมื้อหน้าเมื่อผ่านอันนั้นก็ได้ มันบ่ค่ำนะพี่น้อง ก็เที่ยวลงมานี่ก็ ลงมาได้ สองสาม คืนแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้คือข้างหลังที่ยังเฮา อันนี้คือเตียงอันบ่อน เงินไพ่พี่น้องจิตไพ่
เมื่อมาหาเจ้าคำถามเมื่อนอนหรือกะเช้ามาแล้วก็เมื่อโลด
อืมดอกอันนี้ฮะนะ ป้าจะมาลายแท้
มักดอกเรื่องของเรื่องว่าละ
ลายกระดิกกระดอก
ที่จะถ่ายมึงเห็นตอนมาขยะอยู่ในทุกตัว
อืม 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 แม่ยังเป็นตะแพงทีนี้
เด็กผู้ค้าสัตว์
อย่าอาศัยเด็กเข็นเด้อ
พบได้หาได้บ่เคย
อีหยังลูกหลามานี่เร็วลูกหลาคำแพง มานี่เร็วเร็ว มันเป็นตะติเด้อพี่น้องเอ้ย มันใหญ่แน่ๆเป็นตะเตะเนาะ
มักมักมัก โอ้คนเห็นก็ยาวอะไรแต่เนาะ
อืมเอาเดี๋ยวไปนอนเลย
โอ้อานอนว่าให้เก็บหมักถั่วมาตามในเด้อบ้านมาถึงนี่ มาเด็ดเขหูมาเรียบร้อย
ไปงานดองพะแน่เกาะจะมาลายมือนะปะ
โอ้ยงานดองเขาลูกชะมอนแล้วก็งานดอนลุงและลุงนี่เต็กบ่ได้นอน สิได้นอนได้ได้กูสิรับเลยเพิ่นมาเปิดเพลงกูเห็นโคตรนอนยาก เตะฮะเด้ลบไปลบมามาเห็ดกะลากกะลีกอยู่ในเฮือนเขาน่ะมาไขประตูเขาล็อกไว้แล้วก็มาเห็ดกะลากกะลีกอยู่ ก็นอนบ่รับแล้วคนบ่คนนอนยาก ตอนนั้นยินน้อยหนึ่งกูก็รับบ่ได้เลยกูน่ะ
งานเท้าแมน
อืม
เอาผู้หญิงเอาผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงนี่แหละมันเป็น อันนี้คือผู้
อืม
ชายผู้ใหญ่ก็ชี้บ่
คือเอาคือเอาเมียไว้แถม
แต่มาแวกแหกกระเตกแล้ววะเอาก่อนบักแม่นอีก
หาเอาแล้ว
โอ้ย กูจะไปโรงเรียนอาบันที่สว่างหั่นดิ
บอก มันคือเคลียร์แต่น้อยแท้
แม่ก็ได้สามปี
มันคือเคลียร์แต่น้อยแท้
แม่ก็ห้องก็ไปทาบทามอันให้อ้ายมาว่าสิกินเดือนสี่แต่ว่าบักแม็กเพิ่นไปสู้เอาก่อน
อืม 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 ไปหาสู้เอาเขา ป๊าด คุณอา แต่ละคน <laughs> คือมาเคลียร์แต่น้อยแท้
เออแม่นยังว่ามันก็ใหญ่แน่เติบแล้วเห็นเนาะ
อืม มันก็เท่าใด สิบแปดสิบเก้าล่ะ
โอ้ยมันเจ็บท้องเจ็บไข้มันเฮ็ดได้ซะบ่แต่มันมันสิตายแต่อีจอยนี่แหละ
จ่อยเท่าใดก็จ่อยน้องข้อย
น้ำใช้ก็บ่ได้มีอีกค่ะไม่ไปเฮ็ดให้มันมีแต่มันมันก็เมื่อยมันก็จมมันเถอะ
ลุงนี่ก็เอากับอันคนใกล้ๆนี่ วิโทรหามื้อวานนี่ โทรหาจุเจ้าคือโทรหาบ่ได้
บ่ฮู้แหล้วเขาก็เปิดเน็ตเบิดคู่คนอยู่ว่านนี่ไม่เป็นหยังสิโทรบ่ได้
โทรหาบ่ได้ เข้ากลุ่มก็บ่เข้าบ่ได้
ลอยมึงก็เปิดลิ้นอยู่เบิดมื้อ
จักแหละอันโทรยามเช้าได้
ของพ่อมึงก็เราเปิดเน็ตอยู่กูบ่ได้สนใจ
โทรยามเช้าได้
เขายามเช้านี่เราเปิดเน็ตอยู่
มาเช้าๆแบบนี้ <coughs> หาสูบน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย สูบน้ำขึ้นเรือนซะก่อน อันนี้ก็สูบน้ำให้งัว พี่น้องจบการรีวิวไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ้า คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อค่ะ ฝากติดตามสาวเอื้อยแหน่จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี